นครราชสีมา เอฟ ซี จัดโบนัส สองแสน บาทให้นักเตะหลังเปิดบ้านเชือดสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บชัย สอง เกมติด พร้อมสยบข่าวลือเตรียมลดเงินแข้งฟอร์มตก โค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขกุนซือใหญ่ศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี จวกลูกทีมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานทำพ่ายราชประชาเกมล่าสุดรับส่งผลกระทบต่อความมั่นใจพอสมควร เสี่ยฟลุกธนวัฒน์นิติการจนาผู้จัดการทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี บ่นอุบถึงสภาพสนามของกระบี่ เอฟ ซี ในเกมที่โดนหยุดสถิติไร้พ่ายนัดที่ สิบสี่ เชื่อทีมสามารถคว้าแชมป์ในเลกแรกได้อย่างแน่นอน
ดอกความฝันเตะความหวังให้ลอยไกล คอบอลไทยนั้นเฝ้ารอ มงความรักชัยอกพักซัดเต็มข้อ ลีกที่รอได้เป็นจริง ทีมที่เชียร์ทีมที่รักนั้นลงแข่ง ซ้อมจนแกร่งไม่กลัวใคร จากลีกเล็กภูมิภาคหรือลีกใหญ่ เป็นของไทยเพื่อคนไทย เราคนไทยต้องช่วยสร้าง เราคนไทยช่วยผลักดัน นักบอลไทยได้ตามฝัน ในฟุตบอลลีกแห่งชาติไทย ลีกของคนไทยลีกแห่งชาติไทยพร้อมใจมารวมเชียร์ ลีกในชาติไทยเป็นของคนไทยอยู่ได้เพราะพวกเรา